กลุ่มผม 1 2 3ครับตัวนี้ก็เป็นเคสคอมพิวเตอร์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูองค์ประกอบของคอมพิวเตอร์นะครับ เริ่มจากภายนอกกันก่อนเลยนะครับ ข้างนอกนะครับเป็นโครงสร้างคอมพิวเตอร์นะครับ ก็มีระบบ Input และ Output นะครับ Input ก็ประกอบไปด้วย สีม่วงนะครับ ก็จะเป็นทางด้านของการเสียบคีย์บอร์ดนะครับ ส่วนสีเขียวคือเมาส์นะครับ ระบบ Input นี่คือระบบที่จะนำเข้าข้อมูลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคีย์บอร์ดเมาส์หรือแม้แต่พอร์ต USB ต่างๆนะครับ ก็สามารถเสียบได้ไม่ว่าจะเป็นแฟลชไดรฟ์ handy drive thumb drive ส่วนทางด้านสีแดงนี่คือที่เสียบไมโครโฟนนะครับ และสแกนเนอร์ก็สามารถเสียบเข้าไปได้ ทั้งหมดนี้คือระบบนำเข้านะครับ หรือ Input ส่วน Output นะครับ ก็จะประกอบไปด้วย ตรงสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงิน 2 จุดนี้นะครับ คือเชื่อมต่อจอมอนิเตอร์นะครับ ที่จะสามารถแสดงผลออกไปทางจอคอมพิวเตอร์ ส่วนทางด้านสีเขียวตรงนี้นะครับ คือลำโพงนะครับ ที่จะนำเสียงออกครับ ส่วนด้านล่างนะครับ คือระบบแลนนะครับ ที่จะสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเข้าไปได้เกี่ยวกับทางด้าน network นะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือภาพรวมของระบบคอมพิวเตอร์นะครับ
ครับสำหรับ power supply กับ mainboard นะครับ คือ power supply จะจ่ายกระแสไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ คือจ่ายไปยังเมนบอร์ดครับ แล้วก็เมนบอร์ดจะจ่ายไฟทั้งหลายครับ ไปสู่อุปกรณ์ชิ้นต่างๆ เช่นแรมเมนบอร์ด CD-ROM CPU
ค่ะอุปกรณ์ชิ้นต่อมานะคะ ก็จะเป็นฮาร์ดดิสก์ค่ะฮาร์ดดิสก์เป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับบันทึกข้อมูลหรือเก็บข้อมูลของคอมพิวเตอร์ ซึ่งตัวฮาร์ดดิสก์นะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นรูปเป็นแผงสี่เหลี่ยม เป็นวงจรสำหรับควบคุมการทำงานที่ซึ่งอยู่ด้านล่างนะคะ จะมีช่องสำหรับเสียบ จะมีช่องสำหรับเสียบไฟ เสียบไฟเลี้ยง เสียบสัญญาณต่างๆ อยู่ข้างในนะคะ โดยจะเก็บไว้อย่างมิดชิดเพื่อป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้น
สำหรับอุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะคะก็คือแรม แรมเป็นหน่วยความจำหลักที่จำเป็นในการเก็บข้อมูลต่างๆ หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าหน่วยความจำสำรองนั่นเองค่ะ
ค่ะเราจะมาพูดเกี่ยวกับ Heatsink CPU แล้วก็ CD-ROM DVD-ROM นะคะ Heatsink มีหน้าที่ระบายความร้อนให้กับ CPU ส่วน CPU นะคะ เป็นอุปกรณ์ที่มีความสำคัญ มีหน้าที่ในการประมวลผลจากการป้อนข้อมูลลงไป นี่นะคะ CPU จะอยู่ข้างล่าง Heatsink ค่ะ ต่อไปนะคะ CD-ROM DVD-ROM นะคะ แบ่งเป็น sector เหมือนกับแผ่นดิสก์ CD-ROM DVD-ROM มีขนาดเท่ากันทุก sector สามารถเก็บข้อมูลได้มากขึ้นค่ะ
ทั้งหมดนี้ครับก็คือส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์นะครับ ทั้งด้านในและด้านนอกครับ เราก็อธิบายกันคร่าวๆแต่เพียงเท่านี้นะครับกลุ่มเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
บาย
โอเค
เมื่อกี้บอกให้ bye bye
เอาแล้วครัวดีไหม
แม่ ปั๊บ
รู้เหรอ
เห็นกัน
เซ็ต
เฮ้เฮ้